สวัสดีครับผมมโนกทางเลือกใหม่ครับพอดีวันนี้ผมได้มีโอกาสมาเยี่ยมอ่าที่พักทางเลือกใหม่ของ ท่านราเชนตระกูลเวียงก็มาเจออ่าท่านรองหัวหน้าพรรคท่านวัฒนาสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับ สวัสดีครับท่านมโน
ครับสบายดีครับท่าน
ครับ ครับ สบายดีครับ
ตอนนี้พอดีผมแวะมาเยี่ยมท่านแล้วก็อยากถามท่านเรื่องนโยบายพรรคเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแต่คนถามผมครับท่านเรื่องเงินทุนเจ้าบ้านท่าน ครับ
ครับ
อ่าอยากถามท่านนะครับชัดเจนเลยที่เห็นหาเสียงบอกว่าสามสิบหกวันทำได้ทันทีนี่มันเป็นยังไงครับท่าน
ครับ ก็ถ้าหากว่าเราได้เข้าไปในสภานะครับ โดยถึงแม้ว่าจะมีเพียงเสียงเดียวนะครับ ถ้าหากว่าได้เข้าไปแล้ว ต้องทำตามนโยบายที่เราได้ให้ไว้กับประชาชนทันที นั่นคือเงินทุนเจ้าบ้านจะต้องทำทันที ถ้าหากว่า ไม่ทำเราก็ไม่เข้าร่วมครับ
อ๋อยอมเป็นฝ่ายค้านเลยใช่ไหมท่าน
ครับ ยอมเป็นฝ่ายค้านหรือจะไปฝ่ายใดก็แล้วแต่ครับ
อืม
ถ้าจะให้เราเข้าร่วมจะต้องทำนโยบายเงินทุนเจ้าบ้านเพื่อพี่น้องประชาชนทันทีครับ
ครับท่านอ๋อขอบคุณมากครับก็กระจ่างแล้วนะครับว่าเราทำได้ทันทีสามสิบหกวันใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเราได้เป็นรัฐบาล
เมื่อเข้าไปในสภา
อ๋อครับผม
นะครับ
แล้วอย่างนี้ท่านถ้าเกิดผมมีคนถามนะบอกว่าเขาเป็นสมาชิกพรรคอื่นน่ะเขาเป็นเพื่อไทยเป็นก้าวไกลแล้วพรรคพวกผมเยอะแยะนะแต่ว่าเขาก็ชอบนโยบายเรานี่เขาจะทำไงนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเรา
ครับ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงครับ ท่านรักใครชอบใคร ท่านสามารถเลือกได้เหมือนเดิม เพียง เราขอแค่หนึ่งสิทธิ์นะครับ เป็นหนึ่งเสียงหรือเพียงหนึ่งเสียงเจ้าบ้านเท่านั้น มาเลือกพรรคทางเลือกใหม่เพื่อทำให้นโยบายเงินทุนเจ้าบ้านเป็นจริง
หมายความว่าขอครอบครัวละหนึ่งเสียงก็พอใช่ไหมท่าน
ใช่ครับ
อืมรักใครชอบใครแล้วก็ไม่ว่า
เลือกเหมือนเดิมครับ
พรรคไหนก็เลือกไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ สรุปว่าไม่เกี่ยวกับ ว่าต้องเป็นสมาชิกพรรคใช่ไหมฮะไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ ท่านจะอยู่พรรคใด ท่านจะเป็นสมาชิกพรรคใด เมื่อเข้าคูหาเลือกตั้งแล้วนะครับ ท่านมี ครอบครัวมีสี่เสียง ห้าเสียง เราขอเพียงหนึ่งเสียงเจ้าบ้านนะครับ เพื่อมาเลือกพรรคทางเลือกใหม่
จะได้ไปทำงานใช่ไหมฮะตามนโยบายใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อขอบคุณมากท่านกระจ่างนะครับเพราะว่ามีคนฝากถามผมมาเยอะแล้วครับผมก็เลยต้องกราบเรียนท่านตรงๆว่ามันทำได้จริงนะท่าน
ครับ
ไม่มีโม้
เรามั่นใจครับว่าเงินทุนเจ้าบ้านทำได้จริงและทำได้ภายใน สามสิบหก วันเมื่อเราเข้าสภา
ครับขอบคุณมากครับท่านรองท่านลองเอาฝากอะไรแฟนคลับหรือประชาชนทางเลือกใหม่ครับผมฝากหน่อยครับ
ครับก็อยากจะฝากให้พี่น้องประชาชนนะครับ ช่วย สนับสนุนนะครับนโยบายเงินทุนเจ้าบ้านนะครับกระจายไป สู่พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบถึง นโยบายเงินทุนเจ้าบ้านจะได้ เข้าไปในสภาแล้วก็ทำให้ พี่น้องประชาชนได้รับ สามหมื่นหกพัน บาททุกครัวเรือน ตามที่เรา
ขอบคุณมากครับครับ
คาดหวังไว้
โอ้ขอบคุณมากครับท่านรองไม่ต้องไปกี้ไอ้ยไม่ต้องไปกู้นอกระบบหมวกกันน็อกนะครับท่าน
ใช่ครับ
ครับครับครับขอบคุณครับครับท่านรองครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ